แดดเดียวหมูสวรรค์หรือเนื้อสวรรค์จากเปลือกของหัวปลีนะคะ สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำทำหมูแดดเดียวจาก เปลือกหัวปลีนะคะ วันนี้เราจะลองมาทำดูนะคะ เออว่ามันจะอร่อย จริงอย่างที่ เขาทำกันไหม เดี๋ยวล้างน้ำให้สะอาดแล้ว แล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้น ให้ให้ให้เหมือน หมูแดดเดียวนะคะ เอาชิ้นแบบ กำลังกินนะคะ ตรงส่วนนี้หนาไปเราจะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวล้างยางออกสักเล็กน้อย ล้างยางแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ หมูสวรรค์จากหัวปลีนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เราจะใช้น้ำตาลสองอย่างนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปด้วย ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ นะคะ ให้ให้น้ำตาลปี๊บเรา มีแตกออกมาให้สีสวยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวปลีเราใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้หัวปลีเราเข้ากับน้ำตาลนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ผัดให้หัวปลีเราเข้ากับ ตรงนี้เลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าหัวปลีเราจะแห้งนะคะ น้ำจากหัวปลีเขาก็จะออกมานะคะ เราก็จะ คนเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งงวดนะคะ ระหว่างนั้นเราก็เตรียมงาขาวคั่วไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนการเคี่ยวของเรานะคะนี่ค่ะ หัวปลีเราจะเริ่มงวดแล้วนะคะ น้ำตาลที่เราปรุงรสลงไปนะคะ เริ่มจะแห้งงวดนะคะ ความอร่อยมันจะอยู่ตรงที่มันเข้าเนื้อทั้งหมดนี่แหละค่ะ รสชาติก็อยู่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่งาขาวโรยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูแดดเดียวหมูสวรรค์หรือเนื้อสวรรค์จากเปลือกของหัวปลีนะคะ สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลย นี่ลองกินดู
รสชาติหมูแดดเดียวแต่
อร่อยอ่ะ อืม เป็นทางเลือกใหม่ เป็นอาหารเจหรือมังสวิรัติได้เลยนะคะ สุดยอด